และแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับกับประกาศบูชิเดือน 9 ครับเดี๋ยวในวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าบาฟซาก้านะครับมันจะยังยืนหยัดอยู่ใน meta นี้อยู่หรือเปล่า หรือมันจะเป็นอวสานของ deck อย่างบาฟซาก้า deck ที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่แวนการ์ดเคยมีมานั่นเองนะครับและก็เริ่มนะครับกับประกาศบูชิเดือน 9 เพลงมาตรงจังหวะพอดีด้วยโว้ยแน่นอนครับว่าไลฟ์ประกาศบูชิแวนการ์ดในรอบนี้ครับก็คือแวนการ์ดมาอย่างสุดท้ายเลยนั่นเองครับบอกตรงๆว่าโคตรนานครับแต่แน่นอนครับว่าก็ถือว่ารายละเอียดรอบนี้ก็ถือว่าแบบคุ้มค่าอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า MC นะครับของประกาศของแวนการ์ดในรอบนี้ครับจะเป็นคุณมาโนะที่เป็นคนพากย์ไทโซครับแล้วก็คุณนิชิโอยุกะที่เป็นคนพากย์อินาเบะนาโอะนั่นเองนะครับผมโดยรายละเอียดแรกนะครับที่ได้ spoil มานะครับก็คือรายละเอียดของการไฟแวนการ์ด DY Deluxe Song Collection นั่นเองนะครับเป็นการรวม OST ของภาคแวนการ์ด DY Deluxe ทั้งหมดในรูปแบบของ OST อัลบั้มนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า OST ของ DY Deluxe นะครับจะสามารถได้ฟังพร้อมกันนะครับในวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ hype มากๆครับที่จะรอฟัง OST ของภาค DY Deluxe นะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของอนิเมะภาคนี้แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก็มี OST หลายตัวที่ผมรอคอยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น OST ของซูซูเนะ OST ของรูกะนะครับและรวมกับ OST ของคาเกสึนะครับและก็ไม่ใช่แค่นั้นครับตัวละครของภาคแวนการ์ด DY Deluxe ในรอบนี้ครับคือจะมีกูเสริมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าหาซื้อได้แล้วที่ Vanguard Store นะครับในวันที่ 10 ตุลาคมนี้นั่นเองครับธีมแนวของทะเลนั่นเองครับบอกตามตรงว่าโอ้โห ตัวละครสาวๆก็น่ารักครับส่วนตัวละครหนุ่มๆนะครับก็ดูแบบโอ้โหเท่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอากินะครับแหมโชว์ซิกแพคมาแต่ไกลเลยนั่นเองนะครับผมและก็ไม่ใช่แค่นะครับตัวอนิเมะแวนการ์ดเองก็มีเปรยขำๆนะครับเกี่ยวกับ Easter egg ของ BanG Dream ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในรอบนี้ก็คือเป็น Easter egg ของวงโมโฟนิก้านะครับที่โผล่มาในอนิเมะของภาค DY Deluxe ในตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 10 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมและแน่นอนก็มีคำโปรยถึงอนิเมะนะครับที่จะฉายในวันเสาร์นี้นะครับก็คือตอนที่ 11 ซึ่งเป็นศึกระหว่างอากินะกับมิจิรุที่จะได้สู้กันนะครับว่าศึกครั้งนี้นะครับอากินะจะต้องเอาชนะมิจิรุให้ได้ เพื่อที่จะไปสู้กับเอริกะในรอบชิงนั่นเองนะครับมีคำเปรยด้วยนะครับเกี่ยวกับภาค DY Deluxe รอบ final นี้ว่าจะมีเหลืออีกแค่ 2 ตอนเท่านั้นครับซึ่งแน่ว่าตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ 12 จะฉายในวันที่ 4 ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับผมบอกตามตรงเลยว่าข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะรอบนี้คือว่าเฟี้ยวมากๆครับโดยเฉพาะธีมทะเลนะครับที่บอกตามตรงว่าสาวๆนี่แบบน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็คือข่าวสารของ Cardfight Vanguard DA 2ครับซึ่งแน่ว่า DLC ของ DA 2 ในรอบนี้ครับก็จะมาในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับก็คือในชุดของ DZBT06 นะครับซึ่งแน่นอนว่าชุดนี้ก็จะมีในส่วนของเจ้าโรโรวาร่างใหม่เรกลิพีที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นของสามัญแล้วอย่างไฟเรกลิสนะครับและรวมถึงกับ stride ใหม่อย่าง Trust El Messiah กับโคนอสคอมมานดราก้อนด้วยนั่นเองนะครับและรวมถึงการร่างหน้ากากอย่างพวกกันดิว่าแมสกับโซเรลอนแมสนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่า DLC นะครับของ Cardfight Vanguard DA 2นะครับก็จะมียิงยาวถึงปี 2026 เลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าชุดสุดท้ายนะครับก็คือชุด Festival Collection ของปี 2025 เรียกได้ว่าแบบยาวๆเลยครับสำหรับ DLC ของ Vanguard DA รอบนี้ครับคือยาวถึงปีหน้านั่นเองนะครับดีมากๆครับหวังว่าคงไม่เทเหมือนตอน Cardfight Vanguard DA ภาคแรกนั่นเองนะครับผมสุดท้ายในมันสุดครับก็คือ banlist นั่นเองนะครับบอกตามตรงว่า banlist ในรอบนี้ครับทั้งผมกับคุณจูบิเกลนะครับบอกตามตรงเลยว่าแบบโอ้โหตะลึงเหมือนกันครับโคชิระ เฮ้ย พ่องอ่ะ
เฮ้ย มาแล้ว
พ่อมึงอะ
โอ้เล่นยังไง ไอ้ไม่คิดว่าจะแบนแรงขนาดเนี้ยแรง
คือกูแซวขำๆเว้ยทริกมูนโดนแบนเว้ยแต่ใครจะไปคิดว่าทริกมูนมันจะโดนจริงๆวะ ก็ใกล้เคียงกับคำว่าอวสานของบาฟแล้วนั่นเองครับ เพราะว่าใน ban list รอบนี้ครับพรีเมียมไม่โดนอะไรครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของ standard แทนครับ ที่ standard ในรอบนี้ครับหวยที่โดนนะครับก็คือเจ้าทริกมูนครับโดนเหลือแค่ 1 ใบเท่านั้นครับ และส่วนการ์ดที่เหลือนะครับที่ปลดแบนครับก็คือเจ้าชามเลตกับสติกูน่าที่จากใส่ได้แค่ 2 ใบ จะเปลี่ยนไปใส่ได้ 4 ใบแล้วนะครับ ซึ่ง ban list นี้จะมีผลในวันที่ 1 ตุลาคมนั่นเองนะครับบอกตามตรงเลยว่าการที่ทริกมูน limit 1ครับคือเป็นอะไรที่แรงมากๆครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าแบบยังไงซินดี้อ่ะก็ต้องโดนแต่หวยนั่นออกที่ทริกมูนครับคือแบบตอนนั้นที่แบบ DZBT 10 ออกมาก็คือตอนที่สมุดปัทมามาผมก็แค่แซวขำๆว่าทริกมูนมันจะโดนแบนหรือเปล่าวะปรากฏว่าแม่งโดน limit 1จริงๆนั่นเองนะครับคือบอกตามตรงว่ามันแรงมากๆครับและการที่มันแบนแบบนี้ก็คือมันคือการแบนซินดี้ทางอ้อมด้วยนั่นเองนะครับ
มันจะไม่สามารถชุบสองได้ทุก turn ละที่แบบชุบพิกมูนและชุบซินดี้ต่อซินดี้เสียบเอาอาวุธขึ้นมือลงอุกุมชาติอุกุมชาติทิ้งอาวุธจั่วสองมันอาจจะมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีแบบมึงทำทุก
ซินดี้เออ
turn อะ get ปะเมื่อจะทำไม่ได้ครั้งเดียวต่อเกมคือมันจะเบาอะก็คือมันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนมันก็จะเบามันก็จะเบาแต่เรื่อง
เออ
resource อะไรอาจจะไม่ตกเหมือนเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเบากว่าเดิมแน่ๆมั่นใจเลย
ก็คือในรอบนี้ก็คือมันสามารถที่จะทำให้เราชุบซินดี้ได้แค่รอบเดียวครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีทริกมูนแค่ตัวเดียวนะครับ และแน่นอนว่าทริกมูนตัวนั้นยังไงเราก็ต้องเอามา overdress เป็นเวลลอดอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับผมแบนกาวตายของแท้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนสติกูน่ากับชามเลตปลดมาโดยส่วนตัวผมว่าแบบก็ไม่ได้ Impact ขนาดนั้นนะครับสำหรับ meta game ในยุคนี้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับสติกูน่านะครับปลดมานะครับกันดีว่ามันก็กลายเป็น deck ที่แบบ 3 เยอะอยู่แล้วด้วยนะครับทำให้สติกูน่ายังไงปลดมาใส่ 4 ใบก็คือมันไม่ได้ใส่ 4 ใบแน่ๆอยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเล่นสติกูน่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือต้องถอด engine หน้ากากออกนะครับก็คือตอนนี้กันดีว่ามันจัดได้ 2 แนวครับก็คือจัดแบบไม่ใส่ engine หน้ากากก็คือจะเล่นสติกูน่าที่แบบใส่ได้ 3-4 ใบนะครับหรือจะเล่น engine หน้ากากแบบเดิมนะครับที่ค่อนข้างที่จะ balance และสมดุลกว่านั่นเองนะครับในส่วนของชามเลตนะครับการที่มันปลดมาผมว่าเฉยๆมากๆครับเพราะว่าตอนนี้เลวิดาร์ก็ถือว่าเป็น deck ที่ช้าพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับ meta game ในยุคนี้ครับก็เรียกได้ว่าการปลดชามเลตให้ใส่ 4 ได้ก็คือให้เจ้าเลวิดาร์นะครับยังพอฟัดพอเหวี่ยงใน meta game ในยุคปัจจุบันนั่นเองครับเรียกได้ว่า ban list ในรอบนี้คือแบนกะเอาตายของแท้เลยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็คือข่าวสารของ DZBT11 นั่นเองครับบอกตรงๆเลยว่า collab ของ DZBT11 รอบนี้ถือว่าแบบ peak มากๆครับเพราะว่า collab ในรอบนี้ครับก็คือการ collab กันระหว่างการ์ดไฟแวนการ์ดกับอนิเมะอย่างฟรีเรนนั่นเองนะครับผมคุณจูบิเกลฟรีเรน collab กับแวนการ์ด
ไอ้ปีเลนพวกเนี้ยนะ
ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าฟรีเรนนะครับจะมาในรูปแบบของ nation ของ Keter Sanctuary ครับ โดยจะมีการจัด deck ได้ถึง 3 สายด้วยกันครับ ก็คือฟรีเรนเฟรุนนะครับ และก็สตาร์ครับ และแน่นอนก็จะมี Rarity Rate หรูพิเศษอย่าง EXS นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็น Rarity Rate หรูของ collabo ของฟรีเรนนะครับ ที่จะมาพร้อมกับคำพูดของตัวละครตัวนั้นในรูปแบบของตัวหนังสือทองนั่นเองครับ บอกตามตรงว่าแบบโอ้โห ค่อนข้างที่จะ hype มากๆเลยครับและอยากเห็น rate หรูของเจ้าฟรีเรนมากๆเลยครับ เก็งกันว่าไดโนคิงเพราะว่าไดโนเสาร์ไดโนดราก้อนที่ผ่านมามันกระจอกมาก คนก็เลยเก็งว่าเป็นไดโนคิงแต่ปรากฏเป็นฟรีเรนอันนี้คือแบบพวกผมเองก็ peak เหมือนกันว่าแบบฟรีเรนนะยาละลายเสื้อต้องมาเฟรุนเล็กจัง <laughs> เอ้ยผมลืม dialogue นี้ของเฟรุนได้ไงเนี่ยเออซึ่งแน่นอนว่ารายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ collab ฟรีเรนนะครับจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับในวันที่ 25 กันยายนหรือก็คือวันที่ผมอัปโหลดคลิปนี้นั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอชมได้ในไลฟ์ของวันพฤหัสได้เลยนะครับและสุดท้ายในที่สุดครับก็คือ DSR ของ DZBT11 ครับซึ่งบอกตามตรงว่าเอาจริงๆก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่า DSR ในรอบนี้ก็คือเป็นเมียวโจเอริกะกับลิเอลดราโกนิสนั่นเองครับถือว่าแบบมันค่อนข้างที่จะสวยและก็น่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าผมคิดว่าตอนมันออกมาต้องแพงมากแน่ๆเฉียดหมื่นแน่ๆนั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็คือข่าวสารเกี่ยวกับบล็อกของ Lyrical นะครับก็คือ DZLBT02 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า DZLBT02 ก็ประกาศแค่นิดเดียวครับก็คือเกี่ยวกับ Encounter ตัวใหม่ที่จะมาในบล็อกชมพูนะครับซึ่งแน่นอนว่า Encounter ของบล็อกชมพูในรอบนี้ครับก็คือเจ้าน้องอารุนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆน้องอารุผมเองก็แบบไม่ได้รู้จักลงลึกอะไรมากครับรู้แค่ว่าน้องเป็นเหมือนกับมาสคอตตัวมีมครับภาค V ก็ไม่ได้โผล่มาครับก็บอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่ hype เหมือนกันนะครับที่ว่าแบบ deck อย่างน้องอารุนะครับโผล่มาเป็น Encounter ในบล็อกนี้นั่นเองครับก็อยากรู้แล้วสิครับว่า skill ของน้องอารุมันจะออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมสุดท้ายในมันท้ายสุดนะครับก็คือบล็อกของ DZBT12 นะครับซึ่งแน่นอนว่าบล็อกนี้ที่เห็นตัวหน้ากล่องก็ดูแล้วครับว่าบล็อกนี้จะไปเน้นในธีมของ Cardfight Vanguard ภาค Skyrise ล้วนๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องบอสของผมนะครับก็บอกใบให้ผมแล้วนะครับกับบล็อก DZBT12 รอบนี้จะมีชื่อว่าเมเอนโซคุนั่นเองนะครับโดยแน่นอนว่าหน้าบล็อกนะครับจะมีตัวละครใหม่ของ Skyrise ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกครับก็คืออิโตมากิซุยนะนั่นเองครับซึ่งน้องครับจะเล่น deck ของ Nation Dark State อย่างเจ้ามังกรอย่างเอเทนาเดียอัลคาซาวนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกตามตรงว่าเป็นมังกรของ Nation Dark State ที่บอกตามตรงว่าแบบโอ้โหเท่อยู่เหมือนกันนั่นเองครับมังกรแห่งความมืดในรอบนี้ครับและตัวละครตัวต่อมาครับก็คือตัวละครอย่างชิชิกะเรริวนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ครับจะเล่น deck Nation Stoicheia ซึ่งก็คือ Deep Land Regulus Asanachios นั่นเองครับโอ้โหชื่อโคตรยาวนั่นเองนะครับผมบล็อกนี้นะครับไอ้พวก unit 2 ตัวนี้ครับก็จะมี Rarity พิเศษด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า art พิเศษนะครับของเจ้าน้องซุยกะนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Eternadia Alcazar ใช่ไหมครับแต่ของเรริวนะครับก็จะเป็น Deep Land Regulus นะครับแต่ไม่ใช่ไอ้ร่างมังกรปลากระดูกนะครับแต่เป็นอีกร่างหนึ่งแทนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นคำโปรยเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับว่า Nation สีเขียวของ Skylight ในรอบนี้จะมาในรูปแบบของ Revo Dress เวอร์ชันสีเขียวหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนั่นเองนะครับผมสุดท้ายในท้ายสุดนะครับก็คือบล็อก DZBT12 นะครับในรอบนี้จะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ Monster Strike ในรอบ 2 ปีครับภาพโปรโมทครับก็โชว์ให้เห็นนะครับ Monster Strike นะครับที่มีทั้ง 2 สายใหม่ครับและก็ 2 สายเก่านะครับก็คือน้องหัวฟ้าที่เราคุ้นเคยกันดีครับและสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดครับก็คือน้องเอบิสึนะครับที่ในที่สุดก็มีร่างใหม่สักทีนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการรอคอยในรอบ 2 ปีของผมที่แบบโอ้โหน้ำตาจะไหลครับ Monster Strike นะครับก็มี support เพิ่มเติมสักทีนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือการมาถึงของ Master Deck Set นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า Master Deck Set ในรอบนี้ครับก็จะเป็น Master Deck Set ของฮิคาริและก็เอริกะนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่น Real Draconis หรือ Real Odium นะครับในงบประหยัดนะครับก็จะสามารถ ซื้อ Master Deck Set ชุดนี้มาได้นั่นเองครับ เพราะว่า Master Deck Set ชุดนี้ก็เหมือนกับ Master Deck Set ชุดเก่าทุกประการเลยนั่นเองครับ ก็คือจะเป็น deck แบบ non foil นะครับ และรวมถึงกับการ์ด promo ในรูปแบบของ Triple R นะครับที่จะสุ่ม 1 ใบจาก 3 แบบนั่นเองครับ ก็คือลุ้นแล้วกันนะครับว่า 1 ใน 3 แบบนั้นจะได้อะไรครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ก็คือมี sleeve แล้วก็รวมกับ playmat กระดาษนะครับ แล้วก็ Energy Generator และรวมถึงกับตัวนับจี้ แล้วก็เคาน์เตอร์กระดาษนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่า Master Deck Set รอบนี้ถือว่ามาได้แบบตอบโจทย์มากๆครับเพราะว่า Liel Odium ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็รวมถึงกับเจ้า Liel Dragonis นะครับที่ในรอบนี้คือแบบถ้าเกิดจะย้อนกลับไปหาของซับเก่าๆนี่ก็คือแบบหายากพอสมควรแล้วใช่ไหมนะครับก็เลย reprint เป็น Master Deck Set ของ Amorta ไว้เลยนั่นเองนะครับเผื่อใครที่อยากเล่น Dragonis แล้วก็ไม่มี Engine Amorta เลยก็สามารถซื้อเจ้า Master Deck Set ของเอริกาได้นะครับเพื่อที่จะเอา Liel Amorta แล้วก็ซับเก่าๆนั่นเองครับและผมคิดว่าแบบชุดของเอริกาก็น่าจะ reprint เจ้ากาบูเบเลียสด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้กาบูเบเลียสเองก็แพงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับนี่ก็คือตารางการจำหน่ายสินค้านะครับของประกาศบูชิเดือน 9 ที่เปิดเผยมาคร่าวๆครับในวันที่ 10 ตุลาคมครับก็คือ DZBT 11 ครับและในวันที่ 10 ตุลาคมเช่นเดียวกันครับก็จะเป็นการ reprint Master Deck Set ของฮานายามะอุระระครับและในวันที่ 7 พฤศจิกายนครับก็จะเป็น DZLBT 02 ครับก็คือ Box Lyrical Monasterio ที่มาในธีมของวันคริสต์มาสและวันที่ 26 ธันวาคมครับก็คือ DZBT 12 ครับและสุดท้ายเต็มในที่สุดครับก็คือวันที่ 23 มกราคมครับก็คือ Master Deck Set ของทั้งฮิคาริและก็เอริกะนั่นเองนะครับอึ้งเหมือนกันครับที่บาซาก้าโดนหนักขนาดนี้ครับผมกล้าพูดได้เลยครับว่ารอบนี้คือกะแบนบาซาก้าเอาตายเลยนั่นเองครับถึงแม้จะอะไรที่น่าเสียดายไปหน่อยก็เถอะครับที่วจิรัวไม่โดนนะครับแต่ก็โดยรวมครับการที่บาซาก้าโดนขนาดนี้ก็ถือว่าแบบอวสานบาซาก้าของแท้แล้วนั่นเองนะครับผมก็นั่นครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย